สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เบียร์ก็ออกมาดูทุกคน ทดลองเปิดไฟนะฮะ ทดลองเปิดไฟครั้งแรกทุกคนนะฮะ โอ้โห ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน แต่ถ้าต้องติดไฟอ้อมบ้าน อันนี้เฉพาะบ้านนะฮะ ยังไม่มีโรงรถนะครับ โอ้ ลองไฟครั้งแรกทุกคน บ้านเรามีไฟแล้วนะครับ อันนี้ลองยังเปิดไม่หมดนะทุกคน เดี๋ยวลองดู โอ้โห ทดลองไฟครั้งแรกนะฮะ บันไดเราก็มื้ออื่นก็น่าสิแล้วนะ อันนี้ก็เหลือปูข้างบนนะ สามขั้นนะ โอ้ กว้างเลยบันไดทีนี้ คักขนาดเลย เหลือเฟือเลย โอ้โห สุดยอด ขยายบันไดนะครับ นี่ ทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาออกมาติดแอร์ตอนเช้า ติดแอร์ห้องโถก่อนนะครับ แล้วก็จะย้ายแอร์ในบ้านออกมาข้างนอกนะครับทุกคน โอ้ ติดไฟแล้วทุกคน สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูมุมนี้ดูสิ จะสวยไหม โอ้ ข้างในก็แจ้งสว่างครับ บรรยากาศเย็นสบายทุกคน ถ้าลงรถเสร็จเปิดไฟรถก็จะสว่างอีกทุกคน โอ้ ไหนนี่นะ ห้องเบียร์ไม่ได้เปิด ลองมันเลยสิครับ หน้าบ้านเรา ครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรกที่ทดลองเปิดไฟ เพราะว่าเพิ่งได้ไฟมาวันนี้ทุกคน นี่ถ้ามีโรงรถก็เบียร์ว่าเบียร์จะใส่สปอตไลท์ก็สาดไปหาตัวบ้านอยู่นะครับ ดูสิใส่ไฟถึงเครื่องนี่อยู่บ่นี่ นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ตัวนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่าปูนยังไม่แห้งนะทุกคน นี่บันไดก็ทำแบบใหม่ ใหญ่กว่าเดิมนะ บันไดขึ้นนะฮะ ดูแบบนั่นแหละเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะปูกระเบื้อง ตัวนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เหลือเก็บงานอีกนิดเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำว่าวันนี้ช่างทำถึงไหนแล้ว ห้องน้ำก็เฮ็ดยากๆ เด้ เบียร์มาเบิ่งเขาตักกระเบื้องอยู่มื้อนี้ ยากๆ อยู่นะครับ นี่ห้องครัวของเรา นี่ฮะ ลองเปิดไฟบ้างนะฮะ อันนี้ลองเปิดหลอดไฟ โอ้ นี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ คักๆ ลายก็ลายตัวนี้ เหมือนฝากระเบื้อง อันนี้ตรงโถส้วม นี่ ตัดกัน โถส้วมก็น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ เราพยายามยังไม่ลง โถส้วมน่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ล้างหน้า อันนี้ก็อาบน้ำ อาบน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้ทำประมาณช่วงสายๆ เลยนี่ วันแรกก็ถือว่าได้เยอะอยู่เลยเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ 4-5 วันก็น่าจะเต็มรูปแบบเนาะ นี่ เพราะว่าน้ำก็มีใส่เรียบร้อยนะครับ น้ำ นี่ครับ ปลั๊กไฟนี่ก็เดินเพิ่ม อันนี้เดินลอย เพราะว่าจะเสียบตู้เย็นตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องซักผ้านะครับ ก็เจาะรูปล่อยระบายออกไปนะครับผม อันนี้หลอดไฟอยู่ไสนี่ หลอดนี้ ตอนนี้น่าจะยังไม่มี น่าจะเป็นหลังบ้านแล้วมั้ง ผมบ่กล้าเปิด โอ้ ลองไฟแล้วไปดูห้องโถกันทุกคน โอ้ บอกหลอดอย่างนั้นนี่ ตอนนี้ไม่ออก เอา ตรงนี้ออก เอา หลอดนี้ไม่ออกนะครับ เราจะลองในห้อง ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บ นี่ ว้าว นะครับ ด้วย ยังไม่เข้า จะลองห้องนี้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห นี่ ไฟฟ้าเรามีแล้ว อันนี้ห้องโถ ผู้ใดว่าแคบ บ่ได้แคบเด้อ เป็นสิบอกให้ นี่ไฟเรานะฮะ ไม่ได้แคบ นี่ก็ห้องนอน สามห้องนอน นี่ก็ห้องบ่าวเบียร์ นี่ไฟก็ติดทุกดวงนะครับ ก็วัน 29 เตียงก็จะมาส่งนะครับ ปิดไฟไว้ก่อน 29 เตียงก็จะมาส่ง นี่ ห้องโถนี่ นี่ก็ออก โอ้ แจ้งคักแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะติดแอร์พรุ่งนี้ ตรงนี้นะ ติดแอร์พรุ่งนี้ 18,000 BTU นะ ตรงนี้ ถ้าเราออกมาข้างนอกก็ โอ้ เย็นสบายพี่น้อง เย็นสบาย อันนี้ก็มีปลั๊กไฟให้ด้วย ดีอยู่เนี่ย ปลั๊กสามตาให้ ทุกมื้อมีแต่ปลั๊กสามตาครับ ทุกมื้อนี้ เออ ไปคิดเอาแล้ว โอ้ ฟ้าเหลื่อม อันนั้นก็เป็นยอดพระธาตุพนมทุกคน เห็นไหมครับ นี่ นี่เป็นยอดพระธาตุพนมนะครับ นี่ โอ้ เรามานั่งเล่นแบบชิวๆ หน้าบ้านก็สุดยอดเลยได้นี่ เดี๋ยวประมาณต้นเดือนหน้าก็น่าจะได้ออกมาอยู่แล้วทุกคน เพราะว่ารอห้องน้ำเสร็จ ถ้าห้องน้ำเสร็จมันก็จะขนของออกมาเลยทุกคน ก็ให้ช่างก็จะทำโรงรถไปก็พอดีแหละ แต่เราก็จะกลับไปทำของขายที่บ้านนะครับ บ้านเก่า แต่เรามานอนบ้านใหม่ ก็จะทยอยขนของมาทีละนิดทีละน้อยนะครับ ตอนนี้ก็กว้างนะ นั่งเล่นสบายนะ กินกับเพื่อนหน้าบ้าน ปูเสื่อนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจะหาโต๊ะเล็กๆ มาตั้งตรงนี้นะฮะ เป็นโต๊ะเป็นอะไรตั้ง แล้วก็นั่งเล่นคุยกัน โอ้ สบาย สุดยอดเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะที่ลองไฟทุกคน บรรยากาศนี่ก็คือบันไดทำใหม่นะครับ สามขั้นนะบันได ตัวนี้ก็น่าจะวางกระเบื้องแล้ว กระเบื้องสูง สูงขึ้นดูแบบเต็มนะฮะ ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่ เพราะมันเก็บรายละเอียดเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเบื้องห้องน้ำนะครับ โอ้ ทุกคน คลิปนี้เบียร์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตลาดก่อนนะครับผม ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ